สวัสดีครับ อันนี้เป็นหมอนที่ผมชอบมากนะครับ ก็ซื้อซ้ำมาแล้วซื้อมาแจกชาวบ้าน ก็อยากจะแนะนำให้คุณได้ใช้ ปกติเนี่ยการนอนเป็นปัญหาของมนุษย์เป็นอย่างยิ่งนะฮะ แล้วก็ สมัยก่อนหมอนยางพาราของเราก็ดังมากนะฮะ ตอนหลังก็มีหมอนอะไรขนเป็ด หมอน ทำจาก เม็ดโฟมอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เพื่อให้คุณนอนหลับสบาย แต่วันนี้ผมมาเจอหมอนยางพาราอีกอย่างหนึ่งซึ่งเข้าใจว่านำเข้าจากเมืองจีนแหละ เพราะเขาบอกว่า Thailand imported raw latex นะครับหมอนยางพาราก็คือนำเข้ามานะ ทำจาก natural latex นะครับ อันนี้ pillow ก็แปลว่าหมอนเนาะคุณเนื้อเก่งภาษาอังกฤษกันอยู่แล้ว ก็เหมือนกับว่า เราสั่งทำ จากเมืองจีนส่งมาที่เมืองไทยนะฮะ จริงๆก็เป็นเศษยางนะ ร้านนี้ก็หาซื้อได้ใน Shopee นะครับ ที่ร้านเอลียา ELIYA นะฮะ ใช้ดีจนผมสั่ง ซ้ำเป็นครั้งที่2 packaging เขาก็ มาดีนะครับ ต้องเข้าใจนะว่า จีนเนี่ยทำ packaging ยังไงก็สู้ญี่ปุ่นไม่ได้ แต่ผมชอบความง่ายและความดีงามของมัน ที่มันจะดีต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า ซ้อนกันมา100ชั้นเหมือนกับของญี่ปุ่นนะครับก็ส่งมานะ2ใบเนี่ยเขาขายอยู่386เอากลมๆมานะ400บาทแล้วกัน400บาทก็ตกใบละ200บาท ก็ดีงามคุณจะว่าพระราม8พระราม9ก็เรื่องของคุณนะครับ เพื่อความรวดเร็วผมก็เสมือนหนึ่งว่าแกะมาให้คุณแล้วเนาะ เมื่อกี้ก็บอกว่าแพคเกจจิ้งของเขาไม่ได้ วิลิศมาหราแต่มันก็ simple และพอดีพลาสติกนี่ก็ดีนะฮะสวยงามดีไม่มี ข้อตำหนิอะไรในการใช้งานของเราถุงซิปตัวนี้ผมแกะให้เรียบร้อยแล้วผมก็เอาออกมานะครับ สำหรับคนที่ปลอกหมอนใหญ่ๆก็ต้องทำใจหน่อยนะฮะถ้าคุณจะเอาความสบายเพราะว่าเขามีไซส์ใหญ่สุดแค่นี้นะฮะ อันนี้ก็ กว้าง40ยาว60เซนติเมตรและสูงก็สัก 9-10 เซนติเมตรนะฮะ8-10เนี่ย เป็นหมอนต่ำ ต้องยอมรับนะครับว่าดีสำหรับคนนอนต่ำหมอนต่ำๆถ้าคนชอบนอนหมอนสูงๆก็ไปใช้ยี่ห้ออื่นนะฮะ ถ้าเป็นยางพาราแท้เนี่ยมันจะแข็งมากนะฮะแต่อันนี้มันเป็นเศษยางพาราซึ่งผมว่าเขาออกแบบได้ดีรวมไปถึง ตัวผ้าที่เอามาทำปลอกของมันเนี่ยนะครับก็สวยงามมากนะฮะ มีลายตารางรังผึ้งกิ๊บเก๋ซะด้วยนะฮะ แล้วก็ล็อกตรงนี้ที่ผมว่ามันที่สุดละก็คือพอนอนเนี่ยมันจะล็อกคอเราได้ดี เป็นหมอนใบเล็กๆต่ำๆที่คุณนอนแล้วก็มีความสุข ในราคาที่มัน ถูกมากแล้วกันสำหรับผมแล้วก็ดีไซน์อย่างนี้คือมันก็บอกเราได้ว่าตอนนี้ มีวัฒนาการการออกแบบของจีนเนี่ยก้าวมาถึง ความ เยี่ยมยอดระดับโลกในหลายๆอุตสาหกรรมแล้ววันนี้ก็ ให้คุณ มีความสุขนอนหลับฝันดีกับหมอนใบนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ